สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการง่ายๆนะคะสำหรับใครที่ใช้ไฟล์วิเคราะห์ผังบัญชีและพิมพ์ใบผ่านอัตโนมัตินะคะ เมื่อท่านเก็บรายละเอียด ทั้งยอดยกมาต้นปีนะคะ แยกด้านการรับเงินการจ่ายเงินนะคะ แล้วก็ในส่วนของค่าใช้จ่ายระหว่างหน่วยงานนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาวิเคราะห์ที่ไฟล์วิเคราะห์ผังบัญชีและพิมพ์ใบผ่านอัตโนมัตินะคะ โดยเริ่มต้นจากด้านรับก่อนนะคะ ท่านก็ใส่รายละเอียดทางด้านรับให้หมดนะคะ รับเงินวันไหนนะคะ เลขที่ใบผ่านก็เรียงกันมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วในส่วนของด้านจ่ายที่ท่านได้ทำการเบิกจ่ายเองของหน่วยงานลูกนะคะ ท่านก็เรียงลำดับลงมาแบบนี้นะคะ ใส่แถบสีไว้ก็ได้นะคะ เมื่อด้านจ่ายท่านเรียงลำดับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนที่แม่แจ้งค่าใช้จ่ายให้กับท่านมานะคะ ท่านก็มาเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหลังแบบนี้นะคะอ่ะทีนี้เรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนที่เราจะดำเนินการต่อไปก็คือในช่องคอลัมน์ B ซึ่งเราจะต้องมารันเลขที่ใบผ่าน ซึ่งเลขที่ใบผ่านเนี่ยก็จะเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหลังนะคะ ในส่วนของด้านรับเนี่ยจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ในส่วนของการเบิกจ่ายเงินเอง แล้วก็ในส่วนของที่แม่แจ้งค่าใช้จ่ายให้เนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการเรียงลำดับของใบผ่าน เจ วี นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาจัดลำดับของข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่จะดำเนินการนะคะ เลื่อนไปทางขวานิดหนึ่งนะคะ ที่คอลัมน์ G และคอลัมน์ J นะคะ เมื่อเรามีการแทรกรายการนะคะ สูตรอาจจะหายไปนะคะ เพราะฉะนั้นให้เรามาดำเนินการลากสูตรก่อนนะคะอ่าแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ มีหนึ่งรายการที่สูตรหายก็มาเช็คดูว่าเกิดจากอะไร รับดอกเบี้ยเงินฝาก สูตรไม่มาอ่าเลือกชื่อบัญชีให้ถูกนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้น เอาเมาส์มาวางที่คอลัมน์ เอ ห้า ค่ะ เสร็จแล้วไปที่เรียงลำดับตรงนี้นะคะ เอาเมาส์มาวาง เอ ห้า ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่เรียงลำดับและตัวกรองที่นี่นะคะ เลือกเรียงลำดับจากเก่าที่สุดไปหาใหม่ที่สุดนะคะ หรือใครจะใช้เรียงลำดับแบบกำหนดเองที่นี่ก็ได้นะคะ เลือกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อมูลก็จะเรียงลำดับเหตุการณ์ให้นะคะ รายการที่บันทึกบัญชีก่อน เราก็จะเห็นแถบสีว่าถ้าเราทำแถบสีเอาไว้นะคะ อย่างเช่นสีชมพูเนี่ยก็จะเป็นรายการที่เรารับเงิน สีเหลืองเนี่ยจะเป็นรายการที่เราเบิกจ่ายเงินเองนะคะ แล้วก็สีขาวก็จะเป็นรายการที่แม่แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ หลังจากนั้นท่านก็มาดำเนินการเรียงลำดับเลขที่ใบผ่านได้เลยนะคะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่อยไปกดบันทึกบัญชีที่นี่ แล้วก็ดำเนินการในขั้นต่อไปค่ะ